สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับช่อง kumtoto channel อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำขนมปุยฝ้ายฟูๆนุ่มๆแล้วก็วาดลายสวยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับส่วนผสมต่างๆของขนมปุยฝ้ายลายดอกไม้ก็มีดังนี้ค่ะ น้ำตาลทรายป่น แป้งเค้ก ไข่ไก่ ผงแต่งกลิ่นวานิลา น้ำมะนาว SP ผงฟู น้ำเย็นจัดๆ นมข้นจืดก็เย็นจัดๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็พิมพ์สำหรับทำขนมค่ะ สีผสมอาหาร รายละเอียดต่างๆจะเขียนไว้ใต้วิดีโอนะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะมาตีไข่ก่อนค่ะ นำไข่ลงไปในถ้วยผสมตามด้วยน้ำตาลทรายป่นค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปทีละน้อยค่ะ ตามด้วยผงแต่งกลิ่นวานิลา หรือว่าหากท่านไหนมีกลิ่นมะลิก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ เติมน้ำเย็นตามด้วยนมข้นจืดค่ะ ตีให้น้ำตาลละลายนะคะ อย่าลืมตะล่อมขอบชามด้วยค่ะ ตามด้วย SP ก็จะช่วยขนมฟูนุ่มแล้วก็อยู่ตัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาร่อนแป้งกันค่ะ เติมผงฟูตามด้วยแป้งเค้กค่ะ พอร่อนแป้งเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แป้งก็จะได้ไม่ฟุ้งมากนะคะ จากนั้นก็ตีให้แป้งเนียนเลยค่ะ ใช้เวลาตีทั้งหมดก็ประมาณ 15 นาทีเลยนะคะ เทคนิคในการใช้เครื่องตีมือให้อยู่กับเรานานๆนะคะ ก็ตีประมาณ 2 นาทีแล้วก็พัก 10 วิถึง 15 วินาทีค่ะ เครื่องที่ใช้อยู่นี่ใช้มา 9 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยขายขนมรังผึ้งนะคะ ค่ะพอเนื้อขนมขึ้นฟูดูเนียนได้ที่แล้วเราก็จะเติมน้ำมะนาวลงไปค่ะ น้ำมะนาวก็จะช่วยขนมนุ่มๆแล้วก็ฟูๆอยู่ตัวนะคะ ดูว่าแป้งใช้ได้แล้วเวลายกตะกร้อขึ้นมาเขาก็จะไหลเป็นสายแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมาแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะ สีขาว สีเขียว แล้วก็สีชมพูค่ะ แล้วส่วนอยู่ในถ้วยเล็กๆก็จะเป็นสีไว้สำหรับตกแต่งดอกไม้นะคะ ก็จะมาทำสีชมพูก่อนค่ะ จะเติม3หยดก่อนนะคะ มาดูว่าสีเขาเข้มแค่ไหนค่ะ สียังเข้มไม่พอก็จะเติมอีก3หยดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ พอเราทำขนมสุกแล้วสีของขนมก็จะเข้มขึ้นอีก 10% ค่ะ อันนี้ก็จะให้สีเข้มนิดนึงนะคะ เพราะว่าการถ่ายทำก็จะสีชัดขึ้นค่ะ สำหรับสีเขียววันนี้จะใช้2หยดนะคะ เท่านี้ก็พอแล้วค่ะ ก็จะได้3สีแบบนี้นะคะ สำหรับแป้งขนมสีขาวก็จะไว้ใช้ทำพื้นสำหรับวาดลายดอกไม้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมพิมพ์เพื่อนึ่งขนมนะคะ ใส่กระดาษรองพิมพ์ลงไปค่ะ สำหรับการหยอดนะคะ จะหยอดประมาณเศษ3/4ของถ้วยค่ะ เพราะว่าเราต้องหยอดสีขาวอีกนะคะ พื้นด้านล่างก็จะใช้ทั้งสีเขียวแล้วก็สีชมพูค่ะ เขย่าพิมพ์เบาๆด้วยค่ะ ขนมก็จะออกมาเรียบๆนะคะ แล้วก็เติมสีขาวใส่ในถุงบีบแบบนี้ค่ะ รูถุงบีบก็ไม่ต้องกว้างเกินไปนะคะ แล้วก็มาบีบเป็นรูปเลขหนึ่งหรือว่ารูปวงกลมแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เตรียมน้ำมะนาวและไม้จิ้มฟันค่ะ จุ่มไม้จิ้มฟันลงไปในน้ำมะนาว ก่อนจะกรีดทุกครั้งเราก็ต้องจุ่มน้ำมะนาวนะคะ กรีดให้เป็นรูปกากบาทหรือว่าเครื่องหมายบวกแบบนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปวาดรูปดอกไม้ก็เตรียมน้ำใส่รังถึงมาต้มไว้รอเลยค่ะ เพราะว่ากว่าเราจะวาดเสร็จน้ำก็เดือดพอดีนะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ หักครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็จุ่มลงไปที่สีวาดเป็นรูปเลขหนึ่งค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ลายดอกกุหลาบสวยๆแล้วนะคะ ตามด้วยรูปใบไม้ก็ง่ายๆเหมือนกันค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ได้ดอกกุหลาบลายสวยๆเลยค่ะ แล้วก็จะมาวาดลายลูกส้มต่อค่ะ วาดรูปวงกลมลงไป ให้สีชัดนิดนึงนะคะ แล้วก็มาวาดสีเขียวใบส้มต่อค่ะ ความหมายของส้มก็คือความร่ำรวยความโชคดีนะคะ สีของส้มก็ยิ่งเป็นสีทองก็จะยิ่งมีแต่ความโชคดีด้วยค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะนำขนมไปนึ่งนะคะ น้ำต้องเดือดแบบนี้ก่อนค่ะ ใช้เวลานึ่งก็ประมาณ 15 นาทีนะคะ นึ่งด้วยไฟกลางค่อนไปทางแรงค่ะ ในขณะที่นึ่งอย่าเปิดฝาหม้อนะคะ นี่ก็ครบ 15 นาทีแล้วมาดูกันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเปิดฝาหม้ออย่าตะแคงนะคะ เดี๋ยวน้ำจะหยดลงโดนขนม ขนมจะแฉะได้ค่ะ ขนมสีหวานๆแล้วก็แตกสวยมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ทำไปถ่ายไปก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงค่ะ กว่าเราจะได้นึ่งขนมนะคะ ถ้าใครต้องการวาดลายแบบนี้ก็ต้องมีผู้ช่วยนิดนึงนะคะ เพื่อเร่งเวลาค่ะ แต่ข้อดีก็มีอยู่ว่าขนมนุ่มมากๆเลยค่ะ ช่วงเวลาที่ตัดต่อคลิปก็ล่วงเวลามา1วันแล้วค่ะ ขนมก็ยังดูนุ่มมากๆอยู่นะคะ และที่สำคัญเวลาทานไม่ติดคอเลยค่ะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆของวานิลานะคะ ค่ะเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับขนมปุยฝ้ายลายดอกไม้หรือว่าลายลูกส้มค่ะ ความหมายเป็นมงคลมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญทำไม่ยากมือใหม่ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ก็ลองไปทำทานหรือว่าทำไหว้ดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องkumtoto channel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ